เกิดอะไรขึ้นกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องล่าสุดโดนอีกแล้วโดนแซะอีกแล้วค่ะพี่น้องหลังจากที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องได้มีการร้องเพลงเขามัดซี่นะคะซึ่งสำหรับผลงานเพลงนี้ถือว่าเป็นผลงานเพลงที่กำลังมาแรงในขณะนี้เนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วก็มีช่วงช่วงหนึ่งนะคะที่น้องอุ๋งอิ๋งได้มีการออกมาทำการแสดงนะคะแล้วเหมือนกับว่าน้องได้มีการนำเพลงเพลงนี้ไปร้อง พอเพลงเพลงนี้ได้ เผยแพร่ตามสื่อต่างๆนะคะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องกะ โดนแซะนะคะโดนแซะก็คือกลุ่มเก่าน่ะนะคะพี่น้องกลุ่มเก่าเขามาแซะเขามาว่าให้นะคะเดี๋ยวสิอ่านให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ฟังกันนะคะว่ามีคนเข้ามาแซะเข้ามาว่าน้องอุ๋งอิ๋งยังไงบ้าง นะคะ ก่อนอื่นสิพาพี่น้องไปฟังนะคะว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องได้ร้องเพลงเพลงนี้แล้ว เอฟ ซี แฟนคลับมีความคิดเห็นว่าจังไดแน่พี่น้องนะคะไปฟังกัน
คอยบ่ แม่นพระเวสสันดรนิชาโด ที่สิยอมยกพระนางพระสีพามเท่าต่อให้เป็นพระอินทร์จำแรงลงมาก็คือเก่าบ่มีไผมาพาเจ้าจากอายไปได้ดอกบ่อยากรอศาสนาขอหักเจ้านี่ศาสตร์นี้อยู่กันอีกพันปีเจ้าอย่าหนี จากกันโอ้ฮะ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 โอ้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  ขอบคุณค่ะ
นั่นล่ะค่ะพี่น้องก็ตามที่ เอฟ ซี แฟนคลับได้ฟังกันนะคะเชื่อว่าสำหรับผลงานเพลงนี้ เอฟ ซี แฟนคลับพ่อฮักแม่ฮักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหลายท่านหลายคนก็คือสิมีความคิดเห็นคือกันนะคะว่า ส่ำนี้กะม่วนแล้วบอกเลยนะคะว่าสำหรับผลงานเพลงนี้เป็นผลงานเพลงที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพอได้ร้องออกมาแล้วเฮาได้เห็นภาพพจน์เลยเนาะพี่น้องเนาะแล้วเสียงของน้องนี่เหมาะกับเพลงลักษณะแบบนี้มากๆนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับมีความคิดเห็นว่าจังไดเนี่ยค่ะพี่น้องนะคะหลังจากที่น้องได้มีการร้องเพลงเพลงนี้ออกมานะคะ นั่นแหละค่ะพี่น้องก็ตามที่ได้บอก เอฟ ซี แฟนคลับไปนะคะว่ามีคนเข้ามาแซะเข้ามาว่าให้น้องอุ๋งอิ๋งนะคะว่าสารพัดอย่างคุณราคาพี่น้องนะคะ เดี๋ยวสิอ่านคอมเมนต์ให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ฟังกันนะคะว่าอ่ามีผู้ใดเข้ามาคอมเมนต์ว่าจังไดแน่นะคะนี่ผู้นี้บอกว่าคือบ่ซ้อมอยู่บ้านพันนะพี่น้องหลังจากที่อุ๋งอิ๋งน้องร้องเพลงนี้ออกมานะคะผู้นี้ก็เข้ามาคอมเมนต์ทันทีนะคะว่าคือบ่ซ้อมอยู่บ้านเป็นจังไดบัดที่นี้พี่น้องหลังจากที่ หลังจากที่คนคนนี้เข้ามาคอมเมนต์แบบนี้พี่น้อง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกะพากันเข้ามาตอบกลับแบบรัวๆเลยบัดที่นี้พี่น้อง นี่ผู้นี้บอกว่า อ่าเฮ็ดจั่งใดได้เฮ็ดจั่งใดก็ได้ตัวนะคะวงของพ่อน้องแหมรักน้องอุ๋งอิ๋งหมดใจพันนะพี่น้องผู้นี้บอกว่าซ้อมอยู่ไสก็บ่เสียหายค่ะนะคะนี่ผู้นี้บอกว่าซ้อมอยู่เทิงเวทีผิดผู้ใดล่ะนะคะผู้นี้บอกว่าซ้อมอยู่เทิงเวทีพ่อเจ้าของเฮ็ดจั่งใดก็ได้ตัวนะคะผู้นี้บอกว่าอ่านี่ผู้นี้บอกว่าอย่าไปยากนำเขาพันนะพี่น้องก็มีคนแบบเอิ้นว่ามาแซะอุ๋งอิ๋งจน เอฟ ซี แฟนคลับอุ๋งอิ๋งหลายคนก็บ่พอใจนะคะได้มีการตอบกลับไปเนาะพี่น้องเนาะนะคะเดี๋ยวสิเบิ่งคอมเมนต์อีกนะคะว่าหลายคนมีความคิดเห็นว่าจั่งใดแน่นะคะผู้นี้บอกว่าถ้าแม่นคนอื่นร้องนะคะคือสิโดนคักกว่านี้พันนะพี่น้องว่าประมาณว่าอันนี้เป็นอุ๋งอิ๋งซื่อๆอันนี้เป็นอุ๋งอิ๋งซื่อๆคนเลยบ่กล้าเข้ามาคอมเมนต์ว่าให้เพราะย้านโดนทัวร์ลงประมาณนี้บ่ค่ะพี่น้องกับคอมเมนต์คอมเมนต์นี้น่าจะหมายถึงประมาณนี้ล่ะนะคะนี่ที่เพิ่นบอกว่าคันแม่นคนอื่นร้องนี่คือสิโดนคักกว่านี้เพราะว่าอันนี้เป็นอุ๋งอิ๋งซื่อๆนะคะผู้นี้บอกว่ามันบ่แม่นแนวแต่พะนะพี่น้องผู้นี้บอกว่าอะไรนี่นะคะนี่ผู้นี้บอกว่าอ่าแม่นหยังนี่พะนะพี่น้องนะคะผู้นี้บอกว่าข่อยเว้าได้อยู่บ่พะนะพี่น้องนะคะก็มีหลายคนเข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆนะคะเอิ้นว่าในลักษณะที่เป็นทางเป็นทางแซะเนาะพี่น้องเนาะนะคะบางคนก็บอกว่าดังเจ้าเป็นหยังนะคะผู้นี้บอกว่าเอาความจริงบ่นะคะผู้นี้บอกว่าอ่าคือเหลือโตนคนฟังแท้สูพันนะพี่น้องก็มีคนว่าให้น้องสารพัดนะคะก่อนหน้านี้ก็มีก็มีดราม่าเพลงเพลงหนึ่งพี่น้องอ่าก็เพลงมักแล้วบ่นะคะเพลงนั้นนี่โดนดราม่าแบบหนักมากๆเพราะว่าได้มีคนไป react ในขณะที่อุ๋งอิ๋งน้องได้มีการร้องเพลงเพลงนี้บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องผลงานเพลงมักแล้วบ่ก็มีคนแบบ react react แบบให้เห็นสีหน้าคักเลยนะคะพี่น้องแบบได้ฟังแล้วเพิ่นก็เฮ็ดสีหน้าไปนำนะคะแบบมาแบบบ่มักบ่พอใจอิหยังประมาณนี้นะคะจนเฮ็ดให้เป็นดราม่านะคะดราม่าแรงมากๆในตอนนั้นนะคะแล้วอุ๋งอิ๋งน้องก็ได้มีการออกมาตอบกลับพี่น้องตอบกลับในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเป็นการด่านะคะน้องออกมาคอมเมนต์นะคะบอกว่าขอบคุณพะนะพี่น้องขอบคุณสำหรับคนที่เขามาติเขามาว่าให้ติหนูเขามาได้เตือนหนูเขามาได้บอกหนูเขามาได้หนูกะสิเอาไปปรับปรุงพันนะพี่น้องน้องบอกว่าน้องรู้ว่าน้องอาจสิยังเฮ็ดบ่ทันได้ดีพอแต่ว่า เชื่อว่าคำที่ เอฟ ซี แฟนคลับได้แบบติได้แบบเตือนน้องเขามานี่นะคะน้องก็สิพยายาม พยายามปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้นเรื่อยๆอย่างแน่นอนน้องว่าจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องแล้วเป็นจั่งใดสำหรับผลงานเพลงมักแล้วบ่นะคะ อุ๋งอิ๋งโดนดราม่าแรงขนาดนี้ว่าไม่เหมาะกับเพลงนี้น้องร้องเพลงนี้ไม่เหมาะกับน้องนะคะกับมีคนมาให้น้องสารพัดแต่ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะน้องก็ยังได้มีการนำเพลงเพลงนี้ไปร้องคือเก่านะคะเหมือนแบบ พยายามจะแสดงให้เห็นนะคะว่าน้องพัฒนาขึ้นจริงๆนะ นะคะนี่ล่ะพี่น้องคำว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถือว่าสุดยอดอีหลีแล้วก็สำหรับผลงานเพลงนี้คือกันพี่น้องผลงานเพลงเขามัดซี่นะคะหลายๆคนได้เห็นอุ๋งอิ๋งน้องร้องเพลงเพลงนี้แล้วนะคะก็พากันคอมเมนต์กันรัวๆนะคะว่าน้องเหมาะกับเพลงลักษณะแบบนี้มากๆแต่ว่าก็ยังมีคนที่บ่ชื่นชอบน้องอยู่เนาะพี่น้องเนาะก็อยากสิบอกสำหรับคนที่อ่าเอิ้นว่าบ่มักนะคะเอิ้นว่าบ่มักน้องอุ๋งอิ๋งเป็นหยังคือแบบ ตามไปแซะน้อง ได้ตลอดทุกสถานการณ์แท้ก็เป็นกลุ่มเก่ากลุ่มเดิมเลยค่ะพี่น้องเห็นรายชื่อนี่ก็รู้เลยล่ะนะคะว่าเป็นกลุ่มเก่ากลุ่มเดิมก็รู้เลยนะคะว่าเป็นกลุ่มที่อิจฉานะคะอิจฉาน้องอุ๋งอิ๋งเห็นน้องได้ดีบ่ได้ประมาณนี้ไหมคะพี่น้องนะคะก็เข้าใจความรู้สึกของเพิ่นอยู่นะคะประมาณอารมณ์แบบว่า เห็นอุ๋งอิ๋งได้ดีนะคะแล้วเพิ่นกะ จังได๋ล่ะคะพี่น้องเห็นเหมือนแบบเห็นคนอื่นได้ดีไม่ได้พวกหมู่นี้นะคะนั่นล่ะค่ะพี่น้องก็เป็นกำลังใจให้สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงให้น้องพัฒนาเจ้าของแบบนี้ต่อๆไปนะคะเชื่อว่า ต้องมีจักมื้อละนะคะที่กลุ่มหมู่นี้สิเห็นแบบการพัฒนาของอุ๋งอิ๋งเพราะว่าได้มีหลายคนแล้วบางคนบอกว่าข่อยบ่เคยมักน้องอุ๋งอิ๋งข่อยซังอุ๋งอิ๋งตั้งแต่กี้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวนี้หลังจากที่แบบได้มาเจอน้องตัวจริงๆได้มาสัมผัสกับน้องกลับกลายเป็นว่า มาเป็น เอฟ ซี น้องอัตโนมัติแบบนี้ก็มีเนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่คือความพยายามที่อุ๋งอิ๋งได้แสดงให้หลายๆคนได้เห็นนะคะแล้วก็เชื่อว่าสำหรับคนกลุ่มนี้คนที่แบบไม่ชอบน้องอะไรแบบนี้นะคะพี่น้องนะคะ อาจสิมีมือที่แบบได้เห็นถึงความพยายามของน้องนะคะกะมารอเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะนะคะนั่นล่ะค่ะพี่น้องกะส่งกำลังใจให้สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะนั่นล่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็ขอสวัสดีค่ะ